ช่วงนี้มักจะมีข่าวลือแปลกๆจากกลุ่มเด็กๆว่ามีสาวหัวกล่องที่กำลังตามหาหัวของเธอเองอยู่ ผมหัวเราะกับเรื่องราวเหลวไหลแบบนี้กับเพื่อนร่วมงานของผม แต่ว่าในขณะทางกลับบ้านนั่นเอง
คุณอาจจะรู้ว่าหัวของฉันอยู่ที่ไหน จ้อง ได้โปรดหยิบขึ้นมา
ผมดันพบเข้ากับสิ่งที่แม่สาวหัวกล่องกำลังตามหาซะแล้วสิ ผมก็ได้หยิบหัวของเธอมาโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอมองไปที่เธอแล้ว เธอจ้องเขม็งราวกับไม่ละสายตาเลย
หืม
นี่คงจะไม่ได้พูดอะไรแย่ๆใส่หรอก ใช่ไหม
เฮ้ย ทั้งที่ดูแปลกประหลาด แต่เลือกที่จะไม่ทิ้งดูลาฮานที่หลบหนีแบบดิฉันเนี่ย ช่างเป็นมนุษย์ที่แปลกจังเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ดูแลหัวของฉันเป็นอย่างดี เธอในตอนนี้อยู่ในช่วงดื้อรั้นอยู่ เพราะงั้นได้โปรด เก็บเป็นความลับที่เราพบกันด้วยนะคะ ฉันไว้ใจคุณนะคุณมนุษย์ เราพบกันอีกครั้งเมื่อไหร่คะ
ระหว่างหัวกับร่างกายของเธอ ผมควรเลือกอะไรดี
มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นหรอคุณมนุษย์ ถึงฉันจะไม่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาของคุณได้ แต่ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ คอยรับฟังปัญหาเองนะคะ <laughs>
เธอพร้อมรับฟังทุกปัญหาของผมงั้นเหรอ ช่างมีความสุขเหลือเกิน เธอเข้ามาโอบกอดผม โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลย ช่างเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นจริงๆ